สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดนาคิโนนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อน คำนวณได้ 2 3 7 ก็จะมีเลข 3 นะครับ เข้าหลักร้อยบน แล้วก็ลงไปด้านล่างเข้าหลัก 10 หวยออก 356 31 ใครถามหางวดใหม่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ก็คือใบด้านบนตรงกลาง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 4 6 ตัวเด่นของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นเลข 4 ทางเดินเลขสูตรนี้ เข้ามาเพียบเลยนะครับ จัดไปทุกท่าน เด่นกำลังวันของแอดนาคิโน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์เสือคิมชากังราว อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 6 นะครับ ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 6 จะมาไหม วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 16 เดือน 9 ปี 2568 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรหลัก 10 บนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของอาจารย์ธนพัฒน์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคือใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4 5 7 8 ก็จะมีเลข 5 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 356 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือ 4 5 7 8 นะครับ 4 5 7 8 ตามนี้นะครับ สูตรหลัก 10 ด้านบนเลขเด่นแบบ 4 ตัว ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณนะครับ ก็สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หรือว่าหลักหน่วย ต่อมาก็จะเป็นสูตรด้านล่างนะครับ หลัก10ใบฝั่งทางซ้าย หลักหน่วยใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรหลัก10ล่างของอาจารย์คำนวณได้3 4 5 6 8แล้วก็หลักหน่วยได้8 9 0 1 4นะครับ ใครชอบก็ไปจับมัดรวม ต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทาง10บนเลขเด่นแบบ3ตัวนะครับของแอสเซนมี งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแอสเซนมีคำนวณได้5 6 7ก็มีเลข5เข้าหลัก10นะครับ หวยออก3 5 6แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับนั่นก็คือเลข6สำหรับงวดใหม่16กันยาใบฝั่งทางขวามือนะครับ แอสเซนมี คำนวณได้3 4 6ทุกท่าน3 4 6แนวทาง10บน เลขเด่นแบบ3ตัว มาต่อกันที่สูตรคำนวณของแอสสอสนามบินน้ำ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เป็นข้อมูลชุด2ตัวทุกท่าน สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ16เดือน9ปี2568สูตรคำนวณได้3 4 6 7 8นะครับ2ตัวจะอยู่ด้านล่าง ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐนะครับ อาจารย์บอกว่าเลขออกวันอังคารเด้อครับชุด2ตัวที่คำนวณได้ มี95 83 70 62 54แล้วก็17นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับฟาดล่างของแอดมนครับ ชุดเดียวที่อาจารย์ชอบก็คือ93ทุกท่าน93ส่วนชุดกันนะครับมี97 73 53 59แล้วก็57แล้วก็อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย มาต่อกันที่แนวทางล่างเพียวๆนะครับสูตรเดิมทุกท่านของแอดเนนแก้วเพิ่มเติม ก็คือชุดเน้นของอาจารย์นะครับ ชุดที่วงกลมมาให้ ก็จะมี25 27 24 26 56 82แล้วก็85ตรงนี้ อาจารย์บอกว่าเป็นชุดวัดใจนะครับชุดวัดใจ ก็จะมี25 26 27 28แล้วก็56นะครับ ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดเนนแก้ว ต่อมาใครรอแนวทางของแอดนายหนุ่มมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวที่ชอบก็คือเลข1ลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ชุด2ตัวมี13ทุกท่าน13ก็เข้าตัวกลับ หวยออก35631งวดก่อนหน้านั้นตัวที่ชอบก็คือเลข8ไปหลักร้อย3ตัวเข้านะครับคำนวณได้586หวยออก865 3งวดหลังสุดของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือ3ใบด้านบนทุกท่าน16 กันยายน 2568 ตัวที่ชอบ ของอาจารย์ก็คือเลข5นะครับก็คือเลข5 2ตัวแถวบนนะครับมี52 59 28 38ชุดเด่นมี53กับ58นะครับ สำหรับข้อมูลชุด3ตัวด้านล่าง3ชุด มี358 258แล้วก็958ทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดนายหนุ่ม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมินอุนะครับเป็นข้อมูลด้านล่างตัวเด่นคำนวณได้4แล้วก็2ตัวนะครับ มี40 41 42 44 47แล้วก็43ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ เด่นบนคำนวณได้4ตัวเดียว2ตัวมี40 41 42 44 47แล้วก็43นะครับ ถัดลงมาจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวทุกท่าน แนวทางของแอดมินอุนะครับ16 เดือน 9 ปี 2568ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเม็ดนุ่นนะครับหรือว่าแอดแว่ ตัวเด่นคำนวณได้9กับ5นะครับเด่นสุดก็คือเลข9ชุด2ตัวของอาจารย์มี90 93 98 50 53 58เน้นไปที่92กับ52 3ตัวได้295 953แล้วก็895นะครับ สำหรับชุดเดียวที่ชอบก็คือ95ทุกท่านอยู่ด้านบนสุด แนวทางของแอดเม็ดนุ่นนะครับ16 เดือน 9 ปี 2568 มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มเหนือนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้3กับ4 3มานะครับแต่ว่า2ตัว3ตัวของอาจารย์นี่หลุดไปทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นคำนวณได้8กับ9ส่วนแนวทางสูตรเลขวินของอาจารย์มี83 5 7 9 2ตัวมี83 85 87 93 95 97เด่นไปที่83กับ95นะครับ เด่นสุดของอาจารย์ก็คือ83 3ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ983 583แล้วก็795ต่อมาก็จะเป็นชุดที่ อาจารย์ชอบนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่นะครับ3ตัว เจ้าของข้อมูลชอบ983นะครับ983 2ตัวมี83 95แล้วก็97แนวทางของแอดหนุ่มเหนือ ต่อมาจะเป็นข้อมูลโครงสร้าง2ตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคม งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ไม่มี31ไม่มี56นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์3งวดหลังสุดเข้า2หลุดไป1จัดไปครับโครงสร้าง2ตัวบนล่างชุดเต็มแอดคม ต่อมาก็จะเป็นสูตรเลขตารางของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเลขที่เข้าก็จะมีเลข6กับเลข5นะครับเลข6กับเลข5ไปเข้าหลัก10แล้วก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ หวยออก3 5 6 3 1สำหรับงวดใหม่ เลขในตารางด้านบนของอาจารย์คำนวณได้30ตรงกลาง418แล้วก็ ข้างล่าง52นะครับ30 418แล้วก็52ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่มือเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าปกเขียว เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2568แบ่งปันข้อมูลชุดนี้โดยแอดฝนนะครับ ตัวเลขในตารางด้านบน คำนวณได้145นะครับด้านล่างได้736 145กับ736ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ